สวัสดีค่ะ แฟนคลับช่องหมอลำ Gossip ค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หลังจากที่แอดห่างหายจากการทำคลิปไปหลายเดือนค่ะด้วยมีภารกิจส่วนตัวนะคะ กลับมาแล้วค่ะกับคลิปนี้นะคะ เป็นประเด็นที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ ในโซเชียลเนี่ยก็คือดราม่าใหม่พัชรีค่ะเพื่อนพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นมื้อนี้ช่องหมอลำ Gossip สิเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงศิลปินในยุคนี้ค่ะเพื่อนพี่น้องที่การแสดงการ entertain ด้านหน้าเวทีนะคะ ได้ถึกอกถึกใจแฟนคลับหมอลำนะคะ แฟนคลับ FC นะคะที่มักม่วนนะคะสาย entertain เลยนะหน้าเวทีนะคะ ก็คงจะหนีบ่พ้นใหม่พัชรีค่ะเพื่อนพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้กระแสของศิลปินหมอลำสาวใหม่พัชรีนี่ก็ถือว่าโด่งดังมีชื่อเสียง และก็เป็นที่นิยมชมชอบนะคะของคอหมอลำหลายต่อหลายคนนะคะ ดังที่เราจะเห็นคลิปต่างๆในโซเชียลนะคะว่าจะเป็น Facebook เพจต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็น YouTube นะคะ คลิปการแสดงของศิลปินหมอลำใหม่พัชรีได้แพร่หลายนะคะ แล้วก็คิวงานนะคะกระจองข้ามปี 2-3 ฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแสดงคณะหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีค่ะ ก็ถือว่าปีนี้นะคะ และก็ปีต่อๆไปถือว่าเป็นปีทองของศิลปินใหม่พัชรีก็ว่าได้ค่ะ และก็เฮาสิฮู้ว่านะคะ การแสดงของศิลปินใหม่พัชรีนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นจะไปในทางเว้าสองแง่สามงามนะคะ พูดจาหลอนๆนะคะ ถ้าภาษาบ้านเฮากะเว้าเรื่องใต้สะดือนะคะ เว้าเรื่องต่างๆได้แบบบ่อายปากนะคะ บนเวที อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงของเพิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าค่ะ เร็วๆนี้นะคะ ก็เกิดประเด็นดราม่าเกิดขึ้นที่เฮ็ดให้ใหม่พัชรีรับบ่ได้และก็เฮียตุกนะคะ ผู้จัดการส่วนตัวพร้อมทั้งเป็นคนรู้ใจของใหม่พัชรีก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวถึงกรณีสดๆร้อนๆที่แฟนคลับบางคนนะคะ ได้กระทำกับใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เรื่องนั้นก็คือว่านะคะใหม่พัชรีได้ไปทำการแสดงอยู่ผับผับหนึ่งพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ตามสไตล์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ entertain เว้าหยอกม่วนหัวกับแฟนคลับอยู่ด้านหน้าเวทีนะคะก็มีคอหมอลำแฟนคลับคนหนึ่งนะคะ ได้ มอบเค้กนะคะ โดยที่หน้าเค้กได้ประดับไปด้วยนะคะ เจ้าโลกอันมหึมาพ่อแม่พี่น้องเจ้าโลกกะอวัยวะเพศชายนั่นล่ะค่ะ เอาใส่พร้อมทั้งเขียนข้อความใส่เกียกระดาษหน่อยจดหมายหน่อยว่า ให้ใหม่พัชรีอมโชว์บนเทิงเวทีให้แน่ว่าซั่นค่ะ ตอนนั้นใหม่พัชรีค่ะ ถึงกับเวอนะคะ สตันไปชั่วขณะหนึ่งนะคะเฮ็ดหยังบ่ถูกเลยนะคะว่าง่ายๆว่าช็อกว่าบ่คิดบ่ฝันว่า FC จะมาเฮ็ดแบบนี้นะคะ มาล่อนะคะ มาสั่งให้ศิลปินเฮ็ดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เฮียตุ๊กก็เลยออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะ ถึงการกระทำของแฟนคลับคนนี้นะคะ ว่าสิ่งที่เฮ็ดนั่นนะคะ มันบ่ถูกต้องมันบ่สมควรนะคะ โดยที่เฮียตุ๊กได้โพสต์ผ่าน Facebook ว่า คิดได้จั่งใดแล้วจะเอามาให้ศิลปินอม คิดดีๆคิดให้เยอะๆนะ เรื่องนี้ข้อยบ่มักเด้อ เอามาก็อมเองสิ เขาสิร้องเพลงให้ดอก บ่ผ่านคักเด้อความคิดนี้ ได้ยินใหม่เล่าให้ฟัง ข้อยคือสูนแท้ ซึ่งใหม่พัชรีเองค่ะพี่น้องก็ได้มาโพสต์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมื้อนั้นนะคะ บอกว่ามีแฟนคลับ FC คนคนหนึ่งนะคะ ได้เอาเค้กที่ประดับด้วยเจ้าโลกนะคะ อวัยวะเพศชายนะคะ เอามาให้ใหม่พัชรีด้านหน้าเวที แล้วก็เขียนบอกว่าให้ใหม่พัชรีอมให้แน่ว่าซั่นค่ะ จากร้านเบเกอรี่ร้านหนึ่ง ใหม่พัชรีบอกว่าหลังจากที่เห็นข้อความแล้วนะคะ ก็เลยหลีกเลี่ยงย่างหนีนะคะ ตอนนั้นรู้สึกหน้าชา อยากจะฮ้องไห้ ความรู้สึกใหม่ตอนนั้นนะคะ มันดิ่งลงมากๆ ใหม่บ่คิดว่าเขาจะมองเป็นเรื่องตลกทุกเรื่องนะคะ ถ้าใหม่ทำลงไป แฟนคลับของใหม่จะคิดจั่งใดว่าซั่นค่ะ แฟนเฮาจะคิดจั่งใด แม่ๆพี่ๆที่ติดตามเฮาจะคิดจั่งใด มันบ่เหมาะสมมากๆ มันเหมือนเป็นการบ่ให้เกียรติกัน และคนที่เอามาให้ก็เป็น LGBTQ ด้วยนะ เฮาเลยหลีกเลี่ยงโดยการไปร้องเพลงทางอื่นก่อน จนเขาเดินมาอีกรอบ ซึ่งมันเลี่ยงบ่ได้ก็ต้องเล่นมุกไป แต่มันก็จุก มันดาวมากตอนนั้น นี่แหละค่ะพี่น้องก็คือความรู้สึกของใหม่พัชรีนะคะที่รับบ่ได้นะคะกับแฟนคลับคอมมาลัมคนหนึ่งนะคะที่ได้เฮ็ดแบบนี้กับใหม่พัชรีค่ะ หลังจากที่นะคะเฮียตุ๊กและกับใหม่นะคะได้โพสต์ผ่านสื่อโซเชียลนะคะ Facebook เพจส่วนตัวนะคะ ก็เลยนะคะเฮ็ดให้แฟนคลับ FC คอหมอลำหลายคนนะคะ เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันหลากหลายค่ะ และก็เสียงวิจารณ์นะคะก็แตกออกเป็นสองฝั่งสองฝ่ายนะคะ บางคนที่เห็นด้วยนะคะกับใหม่พัชรีก็มี บางคนนะคะก็บ่เห็นด้วยนะคะกับใหม่พัชรีค่ะ ฝั่งที่เห็นด้วยนะคะก็บอกว่าถึงแม้ว่าศิลปินจะทำการแสดงนะคะ entertain เว้าจาแบบใดนะก็คือการแสดงของศิลปินเนาะค่ะพี่น้อง แฟนคลับเฮาบ่สามารถที่จะไปละลาบละล้วงไปเฮ็ด แบบนั้น ต่อศิลปินใดหรือว่าไปล้อเลียนศิลปินใดเนาะค่ะ ส่วนคำวิจารณ์ที่บ่เห็นด้วยค่ะพี่น้อง โดยที่ หลายคนนะคะก็มีความคิดเห็นนะคะ แตกต่างนะคะ บอกว่าใหม่พัชรีนะคะ การแสดงด้านหน้าเวทีนะคะ ส่วนมากก็จะเว้าในเรื่องสองแง่สามง่ามอยู่แล้วนะคะ เว้าคำหยาบนะคะ บนเวทีนะคะเว้าเรื่องใต้สะดือ เป็นเอกลักษณ์ของใหม่พัชรีอยู่แล้วนะคะ เป็นหยังว่าเรื่องแค่นี้นะคะ ถึงจะรับบ่ได้นะคะ ในเมื่อใหม่พัชรีแสดงออกแบบนั้น แฟนคลับก็อาจสิเข้าใจว่าเรื่องที่เฮ็ดนะคะ เป็นเรื่องที่มันบ่ผิดแปลกนะคะ ก็เลยเป็นเสียงแตกเป็นสองฝั่งนะคะ หลังจากที่นะคะใหม่พัชรีและก็เฮียตุกนะคะ ได้เห็นคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ของคนที่เห็นต่างนะคะ เพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งว่า น้องๆทักมาขอโทษใหม่แล้วนะคะ ซึ่งใหม่ก็บ่ได้โกรธอิหยัง และใหม่เข้าใจในสถานการณ์ที่น้องสื่อออกมา ด้วยคาแรคเตอร์ของเฮาดูแรงและการแสดงบนเวทีพูดเรื่องลามก น้องๆเลยคิดว่าเล่นได้ อยากบอกทุกคนว่าที่จริงได้เค้กแบบนี้หลายเทื่อแล้ว แต่บ่ได้รู้สึกอิหยัง สนุกและชวนเล่นตลอด แต่ที่มาเป็นประเด็นคือมีข้อความเขียนมาว่าอมให้หน่อยนะคะ แล้วเฮาก็เดินหนี จนน้องเดินมาอีกรอบแล้วก็บังคับ ทำหน้าตาบ่พอใจใส่เฮา วงเล็บ ปกติข้อยเครียดอยู่บ่ประสาส่ำนี้ ถามว่าทำได้บ่ทำได้ แต่สำหรับใหม่เป็นภาพที่บ่น่าดูเท่าใดดราม่าแน่นอนจ้ะ ทั้งคำพูดจาทั้งการแสดงออก บลาบลาบลา เฮาเป็นศิลปิน แค่พูด หรือแสดงบนเวทีก็หนักอยู่แล้ว และใหม่คิดเสมอว่าทุกการแสดงใหม่จะมีลิมิตตลอด รู้ว่าอิหยังควรเล่นพอแค่ไหน บางคนบอกว่าก็ตัวเองพูดเรื่องแบบนี้ เกิดจากเรื่องแบบนี้พอมาเจอ เรื่องแบบนี้ทำเป็นอ่อนไหว ที่จริงใหม่บ่ได้อ่อนไหวนะคะ เห็นตอนแรกเฉยๆมาก เพราะนี่บ่ใช่เค้กก้อนแรกที่ได้ ได้เค้กแบบนี้บ่อยมาก เป็นเรื่องธรรมดา เฮาต้องเจอคนแบบนี้อยู่แล้ว แต่อยากถามกลับว่า เราเป็นคนแบบนี้แสดงแบบนี้ อยากให้เราทำอิหยังก็ได้ดังใจตัวเองเหรอคะ บางอย่างมีขอบเขต บ่มีอิหยังได้ดังใจตัวเองนะคะ อย่าไปบังคับให้คนอื่นทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เห็นเขาเป็นคนตลกก็อย่าคิดว่าเขาเป็นตัวตลก นี่แหละค่ะพี่น้องก็คือสิ่งที่ใหม่พัชรีออกมาเว้าชี้แจงว่าสิ่งที่เพิ่นรับบ่ได้นะคะบ่เกี่ยวกับว่าได้เค้กรูปเจ้าโลกรูปอวัยวะเพศชายนะคะ แต่สิ่งที่แฟนคลับ FC คนนั้นนะคะได้มาทำการบังคับนะคะแล้วก็เขียนข้อความว่าให้อมให้แน่นะคะ รอบแรกบ่ได้แล้วรอบที่2ย่างมาอีกแล้วก็ชักสีหน้าบ่พอใจใส่ว่าซั่นค่ะ ก็คือสิ่งที่ใหม่พัชรีออกมาชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเทื่อนี้ค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องก็คือข่าวคราวในแวดวงหมอลำนะคะที่เกิดดราม่าในตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับประเด็นใหม่พัชรีค่ะ กับแฟนคลับนะคะ แอดมองว่านะคะบางเทื่อแฟนคลับอาจจะรู้เท่าบ่ถึงการก็เป็นได้นะคะ อาจจะมองภาพลักษณ์ว่าใหม่พัชรีเป็นคนแรงๆเว้าลามกเว้าคำหยาบบนเวทีนะคะก็อาจสิแสดงออกกับใหม่แบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ลืมนึกถึงจิตใจของศิลปินนะคะ ศิลปินเองก็จะบ่นึกบ่ฝันว่าแฟนคลับจะกล้าเล่นกับเจ้าของขนาดนี้นะคะ อาจจะด้วยความบ่เข้าใจกันค่ะท้ายที่สุดแล้วแฟนคลับคนนั้นก็ได้ออกมาขอโทษใหม่พัชรีแล้วนะคะ เรื่องทั้งหมดก็ลงเอยด้วยดีนะคะเนาะก็อยากให้ใหม่อภัยกับแฟนคลับคนนั้นนะคะแล้วก็เตือนแฟนคลับ FC ทุกคนว่าอย่าเฮ็ดแบบนี้กับไผอีกเนาะค่ะเนาะบางคนอาจสิเรื่องนิดเดียวพ่อแม่พี่น้องอาจสิแบบว่า เอ๊ะตะหงิดในใจนะคะก็อยากให้น้องใหม่นะคะ มองผ่านพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าต่อไปเราต้องแสดงอีกหลายเวทีเด้ค่ะ ต่อไปเพิ่นอาจสิบ่กล้าเว้าแสดงแบบนี้ให้เราอีกก็เป็นได้เนาะค่ะ แล้วก็อาจสิละอายปากเจ้าของก็เป็นได้ค่ะ เอาล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ คลิปหน้าจะมีเรื่องราวอีหยังในแวดวงหมอลำพ่อแม่พี่น้อง แอดสิพยายามทำคลิปออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันบ่อยๆเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แอดต้องไปแล้วค่ะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ